เฮ้ย เมื่อกี้บุกกดอัดจอไม่ติดเว้ย สวัสดีครับ กลับมาซีรีส์ที่พวกเรารักอีกครั้งนะครับผมก็คือซีรีส์ AFK นะครับผมของเกม Honkai Star Rail ในตัวของ Memory of Chaos 12 นะครับผม MOC เพื่อไม่ให้เป็นความยืดยาวนะครับ เพราะคลิปที่แล้วเป็นพูดยืดยาวมาก ผมจะแนะนำตัวละครก่อนนะครับว่าตอนที่ผมใช้ผ่านซาวาล็อกเนี่ยไม่ใช่ทีม DoT ครับ ทีม DoT ของผมอะเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูคร่าวๆว่าทีมไหนบ้างที่ผมผ่านนะครับ <laughs> กูพูดยืดยาวอีกแล้ว ทีมที่ผมผ่านของทีมซาวาล็อกไปเนี่ยมันจะมีตัวของทีมเมื่อกี้ที่เห็นไปแล้วก็ทีม DoT ครับ ทีม DoT ไม่ใช่ใช้เกลเกอร์นะครับผมใช้หัวหัวเพราะไม่งั้นมันจะฮิวไม่ไหวหมาป่ามันคลั่งนะครับแล้วก็จะเป็นทีมที่เห็นอยู่ในตอนนี้ครับ ที่ผมจะใช้ผ่านไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโทปาเป็นเบรสนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงความต่างชั้นนะครับว่าผมมันโหดแค่ไหนนะครับและเหมือนเดิมครับของจะอยู่ท้ายคลิปนะครับแล้วห้องล่างอันนี้เราคงไม่ต้องพูดนะครับผมว่าทำไมถึงเป็น4คนนี้นะครับไปกันเลยดีกว่า คือที่ผมหยิบเบรสมาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของธาตุมอนที่มันแพ้ลมหมดเลยนะครับผม4ตัว นะครับผมได้เอาลมมาเพื่อที่จะเอาให้ตัวของเฟยเซียเนี่ยตี damage ต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็พยายามให้มอนเนี่ยมาลิงที่ตีเบรสนะครับผม จริงๆผมจะหยิบตัวของน้องไอ้นี่มาแล้ว น้องคนนั้นชื่ออะไรยุลลี่นะครับจะถามว่าหยิบมาได้ไหม <laughs> เฮ้ยหัวหัวเธอตีดิแค่โอ้โหทีเดียวมันก็จะล้มแล้วนี่ครับซีรีส์ AFK ครับเราทำอะไรไม่ได้ถึงขัดใจแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ และมอนนี่มันชอบแล้วมันตีตันด้วยดิเราปล่อยไม่ได้นะครับเอาตรงๆนะครับคือถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดนะครับผมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนจาก AFK เป็นเรามาคุมเองอ่ะมันก็จะเร็วกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเราได้สู้เราได้ตีเราได้อะไรเราได้คำนวณเองนะครับผมว่ามอนตัวไหนมันควรอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่มันก็ต้องมานั่งพิจารณาพินิจพิเคราะห์นะครับ แต่สำหรับผมที่มันเล่นผ่านอยู่แล้วโดยการปล่อย AFK เนี่ยผมก็เลยอ่ะปล่อยเฉยๆนะครับจริงๆอ่ะ ตัวของโทปาสจะดีกว่าตัวของเบรสมากๆนะครับเพราะมันจะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องที่ว่าค่อนข้างที่จะชัวร์อยู่แล้วว่าปล่อยนะครับผมมันไม่เหมือนเบรสที่ต้องโดนตี5ครั้งก่อนนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามอนของฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นตัวตีหมู่หมดเลยนะครับผมอย่างเช่นไอ้ปลาเนี่ย
กูจะแรปด่าแม่งให้
เป็นน้ำไอตัวนั้นนะ ไอ้นั่นนะไอเสาบ้าน ไอเสาบ้านกระท้อนะครับ มันเป็นตัวที่ตีวงกว้างหมดเลยทำให้เบรสเนี่ยได้อานิสงส์ไปนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าเราปั้นดีๆก็ค่อนข้างแรงครับผมให้มาดูเป็นตัวอย่างเฉยๆอันนี้ผมลอง test ทีมโทปามาแล้วก็ผ่านเหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วก็ปล่อย AFK ไปเลยครับยาวๆ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับซีรีส์ AFK ผมก็ให้ดูเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะใส่โทปามาเทียบอีกทีนึงนะครับผมก็คือผมก็ต้องไปนั่งเล่นเก็บ footage มาอีกรอบอะแล้วรอบนี้ผมก็ต้องพูดไป นะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะปล่อย run อย่างนี้นะครับผมอย่างที่เห็น cycle นะครับผมตอนนี้ cycle ยังอยู่ที่ cycle 29นะครับมันตีมาบีดสวน ปึ๋ง และตรงนี้สปาร์เคิลเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นโบรเนียหรือซันเดย์ได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าเกิดว่าสุ่มได้ซันเดย์มาก็ เอาไปนี่ก็ได้นะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงใช้สปาร์เคิลเพราะมันจะเป็นเรื่องแต้มครับแล้วก็สปาร์เคิลผมปั้นไว้แล้วอะไรเลยแล้วก็เลยอ่ะเอามาใช้หน่อยอะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นตัวดึงอยู่แล้วไง ตัวอื่นไม่ใช่ว่าโบเนียผมไม่ปั้นนะแต่พอสปาร์เคิลมาให้ตัวของเรื่องของ การแจกแต้มมาด้วยผมก็เลยเลือกใช้สปาร์เคิลมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวฮิวตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอาเวนทวีนจะ ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของอาเวนโทรีเนี่ยโล่ของเขาเนี่ยจะมีการ CC อยู่แล้วในตัว 40% 50% นะเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับจำไม่ได้เล่นนานแล้ว <coughs> แล้วด้วยความที่ว่าตัวของเขาเนี่ยมีการ CC อยู่ด้วยกับตัวใช่ไหม ทำให้ตัวของ เราไม่ค่อยจำเป็นจะต้องกังวลมากว่าเราจะโดน CC แต่ยังไงมันก็จะมีโอกาสโดนเนี่ยคุณแต่ถามว่ามันจะโดนบ่อยขนาดนั้นไหมไม่โดนไม่ค่อยโดน นะครับผมถ้าที่ผมเห็นเพื่อนเล่นมามันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผม CC เนี่ยพอมีโลอเวนนะครับแต่พอมาเป็นตัวของฮิวไอเนี่ยหัวหัวปุ๊บถ้าเกิดว่ามอนเราดู CC อ่ะแล้วก็ต้องรอหัวหัวฮิวเอาตัวของฮิวตรงกลางอะครับไปฮิวหัวนะครับเพื่อที่จะลด CC นะครับแต่นี่ก็ปล่อยรันยาวไปครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยว่ะแต่เฟยเซียวผมโคตรแรงเลยว่ะผมไม่ได้จะ act นะคุณ200,000นะคุณ อันนี้ตรงเนี้ยบอทส่วนใหญ่บอทที่ปล่อย AFK จะมีปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่าซาวล็อกปล่อยมือมาใช่ไหม ไอตัวของ เราเนี่ยไม่ได้ไปตีมือนะครับเนี่ย พอเราจับไปใช่ไหมเราจะต้อง ตัวบอทของเราเนี่ยไม่ได้ไปตีมือครับมันจะไปเล็งตัวของเนี่ยตัวละครก่อน เหมือนมันเล็งความสำคัญอะไรของมันไม่รู้แต่ก็นั่นแหละครับมันไปเล็งมือก่อนนะครับ ทำให้ตัวที่โดนจับไปก็คือเอ้าไม่ช่วยกูว่าผีบ้าว แล้วก็คือไม่ตีย้ำให้ไอ้นี่ด้วยนะครับนี่คือความขัดใจของการเล่นบอท ประมาณนี้เฮ้ยแล้วพอทีอย่างนี้ พูดเสร็จไปตีเลยอะไรของมึงเกม ประมาณนี้เห็นไหมครับเบสก็จะโดนตีหมู่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอโดนตีหมู่อะไรปุ๊บอะเบสเขาเก็บ stack ขึ้นมาอยู่แล้วแล้วตัวเขาก็ไม่ใช่เบาๆนะถ้าเกิดว่าใครปั้นทิ้งไว้แล้วก็ดีๆก็เอามาลองเล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องขอย้ำก่อนว่าเฟยเซียวผมอะ <laughs> ไม่ธรรมดาเฟยเซียวผมอันตรายเพราะมีประจำตัว ประมาณนี้ครับประมาณนี้ห้องแรกก็ชิวๆครับตอนนี้26 cycle หรือยัง ผมเคยทำผ่านไป26 cycle ด้วยนะครับ ประมาณ26หรือ24นี่แหละแต่ประมาณอยู่25ครับ25ครับใช้โทปาสหรือตัวอื่นก็ไม่ต่างกันครับผมใช้ทีมตัวของไอ้นั่นอะ ทีมตัด AFK ได้ไหม AFK ได้นะครับแต่มันต้องวัดดวงครับว่ามันเราจะสูญสิ้นชีวาหรือไม่ถ้าเป็นอาวีน่ะพอว่าเว้ยแต่ถ้าเกิดเป็นหัวหัวมันมีโอกาสฮิว 50-50 ที่จะไม่รอดครับผมอันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยแล้ว อ่ะหัวหัวฮิวมาขึ้นจึ๊บ บัฟ ATK ตีไป แล้วก็ buff MOC รอบนี้นะครับผมเมื่อเราตีเกรดตัวของค่าสีขาวลดลงไปแล้วเนี่ย มันจะได้ตัวของ stack Memory of Chaos ขึ้นมานะครับ มันจะได้ตัวของ stack ไอ้นั่นอะลูกกลมๆที่ระเบิดขึ้นมาตอนท้ายครับเนี่ยเห็นไหม แต่เราต้องไปตียับจุดอ่อนนะครับ ผมไม่เข้าใจเงื่อนไขอะไรของมันเยอะแยะหรอกครับ แต่แบบ <laughs> คุณ get ปะเราก็แบบเราเป็นลูกลิงกันนะ เขาที่ดูช่องผมอะผมว่าลิงเว้ย ลิงอะแบบอยากลิงเลยอะ ไม่อยากจะเปิดสมองเล่นหรอกเอาตรง นี่ครับก็จะอยู่ที่ cycle 25แล้วนะครับเผลอๆอันนี้ อันนี้น่าจะไม่ผ่านนะครับ ไม่รู้ ใช้ cycle ครบไหมนะครับ วัดดวงกันอีกที แต่ผมว่าน่าจะไม่ผ่าน ไม่ผ่าน25นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่าน24ไม่ได้ผ่านอันนี้นะครับ แล้วก็วัดดวงกันอีกทีแต่ที่ผม test มา 3-4 รอบนะครับ ผ่านเกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผม test นะ อันที่ผม test นะ แต่พอมาอัดคลิป <laughs> ไม่รู้มังกรต้องตีหรือเปล่า แต่พออัดคลิปแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ามังกรต้องตีหรือเปล่าโอเค24นะครับผม แล้วผมก็จะใช้ทีมอันนี้เลยนะครับ บอสนี้ก็จะเป็นบอสในตัวของเนื้อเรื่องล่าสุดนะครับ <coughs> แล้วก็สู้ไป จริงๆอ่ะทีมอันเนี้ย ของไฟผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะครับ ทุกอย่าง <laughs> มันง่ายเร็วและดีนะครับ แพทหน้าเขาถึงเอามอนปิดจุดอ่อนมาเลยเพื่อแก้ทางนะครับ เธอจะอยู่เมตายาวยืนเกินไปแล้ว <laughs> แฟนของฉัน จิบน้ำซะหน่อยคอแห้ง ก็อันนี้ผมอาจจะ พูด สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยรันยาวให้ทุกคนดูเลยก็ได้นะครับเผลอๆอันนี้ไม่ผ่านด้วยเพราะอะไร24 cycle มันจะไม่ผ่านยังไงวะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมปล่อยยาวเลยนะผมไม่ได้แตะผมไม่ได้จับอะไรต่อเลยนะครับผมปล่อยให้มัน run ไปจริงๆอ่ะไอตัวของซีรีส์ AFK เนี่ยผมจะทำตั้งแต่ตอนช่วง ตอน MOC มาใหม่ๆเลยนะครับแต่ตอนนั้นอะ ช่วงฝนตกแล้วคอมผมอะเปิดไม่ติด เพราะว่าน่าจะเป็นตัวของที่ power ครับ power supply ผมเสีย นะครับแล้วก็เลยต้องส่งเคลมส่งอะไรไปนะครับ ซ่อมคอม เนี่ยครับแล้วพอเป็นเรื่องตีจุดอ่อนปุ๊บไฟยิ้มเลยไงโอเคกลับมาเรื่องคอมกันต่อ แล้วพอส่งคอมไปซ่อมใช่ไหมครับมันเป็นที่ power supply เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวสำรองไฟแล้วไฟบ้านช่วงนั้นนะครับเนื่องจากฝนตกใช่ไหมมันก็มีไฟดับไฟกระชากไฟอะไรพวกนี้ทำให้เหมือน power supply ก็แฮงเก้งไปนะครับก็เลยพัง ก็ เลยไม่ได้อัดคลิปลงนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าตอนนี้ว่างก็เลยว่าแบบ มาอัดลงให้ดูหน่อยละกันก็น้องๆคิดถึงอะไรเงี้ยนะครับน้องๆพี่ๆคิดถึงนะครับเพราะว่าไอซีรีส์ AFK อ่ะผมทำไปแบบคนดูมีคนดูระดับหนึ่งอ่ะผมก็เฮ้ย หรือว่าทำยาวๆเลยดีวะ นะครับเพราะยังไงผมอัดเล่นผมก็ไม่ได้ทำอะไรต่ออยู่แล้วนะครับ ก็มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงต่อนี่ครับก็อย่างที่เห็นผมปล่อยตัวของไฟรันยาวเลย มันไม่มีอะไรพูดแล้วอ่ะคุณ อย่างที่เห็นครับบอสมันก็ ตีแรงตีอะไรพวกนี้อยู่นะครับแต่พอมาเป็นตัวของไอ้เนี่ยถามว่าเกลักเกอร์ไหวไหมผมมองว่าถ้าเกิดว่าแบบ มันต้องคุมอ่ะนะครับ ถ้าเป็นไม่ใช่เกลักเกอร์อะถ้าเป็นตัวของหลิงชาเพราะว่าคุณเพราะกระต่ายเขาฮิวแรงอยู่แล้วแล้วมาเป็นตัวของแบบเนี่ยตายมา 2-3 รอบอ่ะกระต่ายอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกลักเกอร์ครับเขาต้องรอจังหวะ เขาต้องกด ulti เพื่อ heal เขาต้องตีเพื่อ heal เขาต้องกด E เพื่อ heal นะครับแต่ตัวของหลิงชานี่คือกด skill แล้วปล่อยยาวเลย นะครับประมาณนี้ นะครับไม่เหมือนถ้าเกิดว่าใครในกรณีมีไฟ E2 อ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงครับเพราะไฟ E2 เนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ใช้แต้มใช่ไหมพอไม่ได้ใช้แต้มปุ๊บเราสามารถกด skill กดอะไรของเกลเกอร์ heal ไปได้เลยแต่พอเป็นไฟ E0 อะไรพวกนี้มีประจำตัว ก็ ต้องไปลงกับของที่ตัวอื่นหน่อยนะครับประมาณนั้น กี่ cycle แล้วเอ่ย แล้ว cycle อยู่ข้างล่าง มองไม่เห็นครับพี่ cycle ขึ้นมาเลย เอ้าติดติดดับดับติดติดดับดับติดติดดับดับ แล้วอย่างที่ผมบอกนะว่าของผมเนี่ยค่อนข้างฟูมากๆนะครับก็เลยว่าไม่ได้มีปัญหาในการผ่านด่านหรืออะไรมากนะครับ ก็ <laughs> ในฐานะคน AFK อะเนาะ โอเคอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าจบเฟสนี้ไปเป็น19ป่ะ19หรือ20นี่แหละครับไม่รู้นะผมจำ cycle ไอ้นี้ไม่ได้แต่ มันน่าจะระเบิดตูม ไม่ระเบิดตูมเหรอ แล้วไหนระเบิดตูมอ่ะ แล้วไหนระเบิดตูมอ่ะ ระเบิดตูมขอไหม20ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล่นรอบก่อนๆอะไรพวกนี้ผมมัน21 22นะครับหมดเลยนะครับแต่พอมาอัดคลิปแม่ง20เป๊ะ ขอบคุณครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเฟสของการดูของกันก่อนนะครับสำหรับทีมด้านบนนะครับที่ผมไป test มาแล้วผ่านนะครับผมทีมแรกผมก็จะใช้เป็นตัวของโทปานะทีม2ผมเอา base ใส่ลงไปเรื่อยๆแล้วมันผ่านเฉยเลยแบบคุณก็คือประมาณ5 cycle เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งทีมนี้ก็จะเป็นทีม DoT นะครับแต่ทีม DoT เนี่ยมันก็ต้องวัดดวงหน่อยนะครับผมว่าหัวฮิวไหวไหมประมาณนี้ของที่ผมใช้เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวของเฟยเซียวเหมือนเดิมเหมือนเมื่อรอบที่แล้วนะครับคี89นะครับผมแรงคี151นะครับเร็ว146นะครับประมาณนี้ใช้เป็นตัวของประจำตัวครับแล้วก็จะใช้เป็นตัวของที่คล้ายๆกันก็ได้นะครับผมอย่างเช่นเรือนะครับ trait เนี่ยผมอัพเต็มหมดแล้วครับมันต้องสุดอยู่แล้วมันเล่นขนาดนี้แล้วนะครับอวยขนาดนี้นะครับของก็ประมาณนี้ เสื้อ ATK รองเท้าเร็ว สร้อยลมนะครับผม เสื้อ ATK จะใส่เป็นตัวของสร้อย ATK ก็ได้เอ้ยลูกแก้ว ATK ก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ส่วนของ base อะครับผมจริงๆอะต้องทำความเร็วด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ทำไว้นะครับ จะให้ดูครับว่าถ้าเกิดว่าของต่ำกว่านี้ก็ผ่านเหมือนกันใช้เป็น light cone อารันนะครับ เสื้อก็ตักครีลูกแก้วก็จะเป็นตัวของเซตลูกโลกสีลุ้งนะครับผม HP HP หมดเลยนะครับผมเพราะมีของดีแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไว้สักแป๊บแล้วก็ port นะครับ อันนี้ Sparkle ทำเร็ว 160 นะครับ จริงๆควรจะทำเร็ว 161 นะครับ แต่ว่า160 ก็บุญแล้ว เนี่ยแรงคี200 เอามาแจกแบมนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวของไลโคน dance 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 นะครับแล้วมันทับกับอันนี้ปะวะ <laughs> ลืมแล้ว รู้สึกว่าจะทับนะครับ แปลว่าใส่ dance dance ไปไม่มีประโยชน์ ก็ถ้าเกิดว่าใครใส่ dance dance ก็อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ ผมลืมเช็คของเมื่อกี้ ก็มันก็ให้เห็นนะครับว่าถึงขนาดว่าแบบไม่ได้ใช้ของดีอะไรขนาดนั้นก็ยังผ่านนะครับ ก็ใช้เป็นลูกแก้ว HP ครับ เอายืนอึดแล้วก็ฟื้นฟูอยู่แล้วนะครับ trait ก็ครบครับ แล้วก็หัวหัวก็ <laughs> มันก็ต้องสุดนิดนึงอะนะ จริงๆยัดเป็นฮิวหลักๆไปเลยก็ได้นะครับ หัวหัวครับ ไม่ต้องทำความเร็วถึงขนาดผมก็ได้นะ ของผมอะทำเพราะว่ามันแบบ <laughs> ทำได้เฉยนะครับ หัวหัวนี่อันนี้มัน ผมจะใช้ไป2ฮิว2เร็วนะครับ HP แล้วก็ฟื้นฟูนะครับผม แล้วก็ไฟเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะ เนี่ยทำลายล้างผม241นะครับ มีประจำตัว นะครับ <laughs> จะทำขี้เหล็กขี้ damage เพื่อแบบเบรกว่าแบบ เฮ้ยทำทำไม ประมาณนี้ ทำเร็ว155ครับไฟแล้วก็ไปทำลายล้าง250นะครับ ไม่ต้องยัดอะไรเยอะ รวมเหมย145ครับผม ที่ผมทำ145เพราะว่าผมจะไปเอาตัวของ ตัวของเอฟเฟกต์ เมื่อมอนโดน break damage ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จะยาวๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ของก็ตามนี้ เอดารอนไม่มีครับ เอดารอนไม่มี MC ที่ผมมีเอดารอนครับนะครับ ครับว่ะครับว่ะ ใส่ของร่วมเหมยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมใส่ของร่วมเหมยนะแต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเอา MC ไปใส่รวมเหมยมันดีกว่านะครับ ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เชื่อมันแล้วก็ใส่ไปนะครับ จิตภาพ แล้วก็ตรงทำลายล้างนะครับ จริงๆใส่ไป SP เอาอึดก็ได้นะครับ แต่ผมใส่จิตภาพเพราะว่ามันมีอ่ะ136อันจริงๆ หลิงชาผมไม่เสร็จสักทีนะครับ มัน drop แบบสร้อยฟื้นฟูพลังงานมาแบบยากมากเลยนะ โอเค talent ก็ยังไม่เต็มครับ trait ก็ยังไม่เต็มนะครับสร้อยฟื้นฟูพลังงานเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> คือจริงผมยังหาสร้อยฟื้นฟูพลังงานที่มีความเร็วกว่า F ทำลายล้างดีกว่านี้ไม่ได้เลยเว้ย ก็ ATK ตีครับ เพราะนางฮิวตาม ATK นะครับ เพราะฉะนั้นยัด ATK เลย แต่เสื้อรักษาจะฮิวแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับของนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของของแยกอย่างเช่นตัวปานนะครับ ในทีมที่ผมใส่แยกไปก็ <laughs> จริงๆไม่ต้องทำประมาณผมหรอกทำประมาณ70 200 ก็ได้นะครับ แล้วก็แต่ความเร็วต้องทำระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตีนะครับ ประมาณนี้ ก็จะใส่เป็นของเหลือๆไปนะครับสำหรับโทปาสผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เราคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรติชมหรืออยากให้แก้คลิปอะไรยังไงนะครับผมก็พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาต่อไปสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ